ที่เธอไม่ชอบเพราะเธอไม่เชื่อว่าคนที่ใช่จะมีอยู่จริง คิดอย่างนั้นใช่ไหมนะเธอ ก็เห็นเดินคนเดียวก็เหงาไปวันๆเรื่องก็ไม่ยากไม่ต้องคิดมากเพราะมันไม่ยุ่งเธอกลัวอะไร เธอก็ทนเฝ้ารอเช้าไป จะคิดไปทำไมว่ารักไม่ปลอดภัย อยากมีคนรักมีคนกอดที่อยากมีคนเข้าใจ ก็มองคนใกล้ตัวดูไหม จะมีคนพร้อมเป็นของเธอรักฉันเลยละกันถ้าเธอน่ารักฉันก็อยากชวน เดี๋ยวไม่ทันรถด่วนขบวนสุดท้ายก็ไม่ต้องอายโดดเลย เมื่อเธอก็ว่างเมื่อฉันก็ว่างเรายืนข้างๆได้มาเจอกัน คิดว่ามันบังเอิญหรือเธอ ถ้าสองเรามีใจจะรักกันได้ไหม อยากมีคนรักมีคนกอดที่อยากมีคนเข้าใจ ก็มองคนใกล้ตัวดูไหม จะมีคนพร้อมเป็นของเธอรักฉันเลยละกันถ้าเธอน่ารักฉันก็อยากชวน เดี๋ยวไม่ทันรถด่วนขบวนสุดท้าย
และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ
โอ้
น่ารักมาก เห็นหน้าอย่างนี้แล้วแบบไม่น่ารักเลยไงกูแบบโอ้ ถูกป่ะนะฮะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนโรแมนติกนะ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
นี้ทะเลหวานได้ยังไง เชิญชมได้จาก ภาพที่จะปรากฏต่อสายตา
โอ้ยเขาหล่อหน้าเขาขาวอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงในอุดมคติรูปร่างถ้าเอารูปร่างก็ สูงอะ ตอนนั้นอุดม
คัดเข้า9 โมงแล้วเราก็ไปทำไร่เราให้เขา ตั้งหลายครั้งเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เขารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงเรา เขาเป็นคนที่แคร์เราบางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนไม่แคร์นะแต่จริงๆเขาแคร์ กับว่าจะเลิกกันเขาตัดสินใจว่าเขาไม่เชิงบอกว่าเลิกเขาบอกว่าขอหยุด แต่เราทำใจไม่ได้เพราะว่าเรา ตอนนั้นเรารักเขาไปแล้วอะรัก
แล้วมันก็เป็นความรู้สึกแบบว่า เอ้ยทำไมหลิมยังมาตื้อเราอยู่เราบอก เราขอเลิกกันพักหนึ่งได้ไหมขอแยกกันไปก่อน เพื่อที่จะได้มาคิด
ก็ต้องยอมรับสภาพคนเราไม่รักกันมันก็ ใช่ไหมรักไม่รักกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
แต่พอมันห่างไปจริงๆหลิมเป็นคน บอกว่าอยากเลิกกับเราจริงๆ คือเขาพูดมาว่างั้นก็ขอเลิกจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ ไม่อยากเลิกไม่อยากเลิกกับหลิม ถ้าเสียหลิมไปคง อยู่ไม่ได้ ไม่รู้สิหลิมเหมือน เป็นทุกอย่าง จริงๆไม่รู้เหมือนกันก็มีคนถามว่า ชอบหลิมตรงไหนก็ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน รู้แต่ว่ารัก แล้วถ้าเสียเขาไปจริงๆคง ทำใจไม่ได้
โปรดเถอะนะ
มันอยู่ร้อยมานานนะพูดถึงตรงๆคืออยู่ร้อยมานานจน มันเหมือนมันคงที่แล้วมันเหมือนมันจะลดลงแต่อย่างที่บอก ถ้าเราเสียหลิมไปเนี่ย มันไม่ใช่ศูนย์อะแต่มัน ไม่มีเลยอะ แล้วนับจากวันนั้นก็อย่างที่บอกก็คือ เริ่มใหม่ เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเกินร้อย
เรารักเขาเท่าขี้เล็บ ขี้เล็บเนี่ยมันมีทุกวันอะ ถึงจะมีนิดเดียวแต่มันมีทุกวันก็แบบเหมือนความรักของเราอะเรารักเขาเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มากมาย หมายถึงว่าแสดงความรักกับเขาไม่ได้มากมายแต่ เรารักเขาทุกวัน
จะอ้างว้างเพียงใดเงียบเหงาในใจเท่าไร มหัศจรรย์แห่งรัก
รักตัวเองกันครับ
สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ ต่างคนอยู่ไกลแสนไกลกลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน
รักโตนะ
อบอุ่นดังดวงตะวัน อ่อนหวานละมุนดังแสงจันทร์ เมื่อเราเอื้อมมือถึงกัน
ไหม มีแหวนแล้วไหมชูแหวนดิ
โลกคลายหยุดหมุนชั่วกาล จะมี ต่างคนอยู่ไกลแสนไกลกลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน
อีกคู่หนึ่งนะครับที่มีความสุขในค่ำคืนนี้คุณแม่